สวัสดีทุกคนนะ ทุกคนชอบถาม บางว่าอาชีพรองเท้าเนี่ย สามารถประกอบอาชีพได้ไหมบางขอตอบตรงนี้เลยนะโดยตัวของบางเองอ่ะบางทำรองเท้ามาก็นานนะคือบางไม่มี คือไม่ใช่ไม่มีงานนะเมื่อก่อนบางก็ทำอยู่วงการบันเทิงพูดตรงบางอยู่วงการบันเทิงก็คือทำพวกเบื้องหลังเป็นผู้ช่วยอะไรเงี้ยอยู่หน้าเซตหน้ากองดิว กับดาราอะไรเงี้ยทำอยู่ตรงนั้นก็นานเหมือนกันนะแต่ถามว่าดีไหมดี ได้ทำงานอยู่กับคนดังได้ทำงานกับแล้วก็ละครทีวีที่มันออกทีวีเยอะแยะไปหมด ทำหนังทำละครทำหนังนอก ทำงานพวกนี้มันเหนื่อยมากไม่ได้หลับไม่ได้นอน อยู่กับผู้คน ตอนนั้นทำแรกๆกับไฟแรงแบบโหแบบได้อยู่กับดาราไงโหแบบได้เจอคนดังๆแบบเบอร์ต้นๆของประเทศไทยชอบหมดเลย แต่พอมาถึงจุดหนึ่งเราจะรู้ว่าเฮ้ย แล้วตัวเราเองอ่ะเมื่อทีวีมันจบลงอ่ะ เดี๋ยวเขาไม่ต้องการเราแล้วเนี่ย เราจะทำอาชีพอะไร ยังพอดีว่าตัวเองเป็นคนที่ชอบศิลปะอยู่แล้วมีพื้นฐานอยู่กับงานศิลปะ ก็เลย เอาอะไรวะ จริงๆถ้าเล่ามันเยอะไปวาดลงวาดรูปเยอะแยะไปหมดแต่ผลสุดท้ายก็คือมองที่สิ่งที่มันจำเป็นจริงๆบางสรุปได้คือรองเท้าเครื่องหนังเพราะบางมองว่ารองเท้าคนต้องใส่เครื่องหนังคนต้องใช้กระเป๋าเข็มขัดทุกคนต้องมีรองเท้าทุกคนต้องใช้และปัญหาของรองเท้าเยอะมาก เท้าใหญ่เท้าเล็ก เท้าบีบเท้าเบี้ยวเท้าคดเท้างอ ซื้อรองเท้ามาแล้วใส่ไม่ได้ใหญ่เกินไป เบอร์เท้าเล็กเกินไปก็หารองเท้าใส่ไม่ได้นี่แหละคือจุดของบางที่ทำให้บางแบบ หันเหมาเนี่ย มันเป็นอาชีพของเราก็เลยมุ่งมั่นตอนนั้นก็ยังไม่ได้ออกนะยังทำงานควบคู่วงการบันเทิงนะก็คือยังทำวงการบันเทิงไปด้วยแล้วก็ทำรองเท้าไปด้วย แต่พอถึงจุดหนึ่งพอเราเริ่มแบบ อิ่มตัวกับวงการบันเทิงอ่ะ เราก็ทำรองเท้า แต่บางเริ่มต้นจากศูนย์นะบางไม่มีต้นทุนชีวิตเลยนะชีวิตบางนี่คือไม่มีต้นทุนคนอื่นก็มีต้นทุนนะบางไม่มีเกิดมาก็ไม่มีต้นทุนแล้วอ่ะบางเกิดมาต้นทุนตัวเองไม่มีเลย <laughs> เกิดมาก็พ่อแม่ทิ้งในเด็กอ่ะคิดดูนึกสภาพชีวิตของบางอ่ะพ่อแม่ทิ้งตั้งแต่เด็กแล้วอ่ะ ถามดิแต่ทำไมบางยังถีบตัวเองขึ้นมาสามารถให้ความรู้กับผู้คน แบ่งปันผู้คนได้แต่ถามว่าบางเก่งไหมบางไม่ได้เก่งนะบอกก่อน ความเก่งในตัวบางไม่ต้องมาหาไม่มีแต่ความแบบ เอาจริงเอาจังอ่ะมีเพราะบางไม่มีทางเลือกบางไม่มีต้นทุนชีวิตบางไม่มีทางเลือกบางก็เลยต้องทำ บางก็เลยต้องทำนี่แหละสิ่งที่ทำให้บางได้ส่งต่อบางขอบคุณทุกๆคนนะ ที่ให้บางอ่ะเป็นก้าวแรกแล้วเชื่อมั่นในตัวบางให้บางเป็นคนแบบ บอก คือแนะแนวทางอ่ะบางเป็นคนบ้านๆง่ายๆ เพราะบางมองว่าคนเราเกิดมาบนโลกใบนี้บางคิดเสมอเลยว่าอยู่กันไม่ถึง 30,000 วันหรอกอย่างน้อยคุณก็ต้อง ไปอีกทางหนึ่งไปที่หนึ่งที่จะต้องเดินทางต่อ แต่เมื่อทางนี้เราได้เดินมาแล้ว เราก็ต้องมีอะไรที่เราสามารถแบ่งปันคนอื่นได้แล้วส่งให้คนอื่นก็เดินต่อ บางบอกเสมอคนเราก็เปิดไม้ผลัด เราต้องส่งไม้นี้ต่อให้คนอื่นนี่คือความคิดของบางนะบางคิดอยู่ตลอด แล้วมันถึงเวลาที่เราต้องส่งต่อส่งต่อเราเกิดมาเพื่อส่งต่อบางคิดอย่างนั้นนะ ก็ขอบคุณทุกๆคนแหละวันนี้ก็คือออกมาขอบคุณโซเชียลขอบคุณทุกคน ขอบคุณที่ ให้บางเป็นก้าวแรก ให้บางเป็น ชี้แนะแนวดีกว่าและที่เหลือทุกคนก็ต้องเก่งพัฒนาต่อไปทุกคนจะต้องดำรงชีวิตต่อไปแต่จำไว้เถอะไม่ว่าอาชีพอะไรบนโลกใบนี้ดีหมดแต่อาชีพที่ดีที่สุดคืออาชีพที่เราเป็นนายตัวเองอิสระ ทุกคนไม่อยากจะ เสียเวลา24ชั่วโมงไปกับอะไรแต่ถ้าเราเสียเวลา24ชั่วโมงให้กับตัวเราเองกับเส้นทางของเราเองมันดีเสมอนะบางก็ฝากขอบคุณทุกๆคนนะก็เดี๋ยวบางจะ ออกมาให้ความรู้ ให้ไม่ให้ความรู้เลยให้ความที่บางถนัดอ่ะบางไม่ได้คนเก่งไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายหรอกแต่ก็เอาที่แบบตัวเองถนัดอ่ะบางจะให้ในสิ่งที่บางถนัดนะขอบคุณทุกๆคนขอบคุณมากๆนะครับผม